แปะ
ไอ้
ไรเฟิลโอ้วันนี้มานี่มาเองอ่ะวันนี้มาดีเวนต์เหรอมาดิมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มาแล้วอุ้ยไม่มาแล้วเยอะเหลือเกินอุ้ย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 เข้าบ้านเอาเข้าคนเดียวดีกว่า
อีเวนต์
ไม่เข้าบ้านแล้วก็จะโอเคไปตายแล้วโดนทุกอย่างท่ามกลางความโดดเดี่ยวเราโดนทุกอย่างท่ามกลางความโดดเดี่ยวเลย
เอา ล็อบบี้ เข้าล็อบบี้ อาชิโกชิโกชิ
เฮ้ยทีแน่เลยเกี่ยวกับเนี่ย
อ๋อโกจิ
โคทีฟ้าตายไปแล้วสู้ๆนะ
แน่นอน
เปล่าว่าลมแล้ว
มันจะสู้มันจะสู้
ยังร้อนอยู่
ไอ้ป้าโอ้โหไอ้ป้าเป็นไงเออ
ไม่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 
อ้าว เฮ้ย skill
เดี๋ยวนะฝากนายด้วยนะพี่จิโกฮัลโหลเพราะฉันน่ะโดนทุกอย่างท่ามกลางความโดดเดี่ยวไปแล้วตายเลย
ไม่นะโคออสโคออสไม่นะ
ใช่ได้คนเดียวที่อย่างแท้จริงแล้ว
อย่าชิโกชิโกชิโก
ฝากเหลือด้วยนะ บันไก
เอาไป
เดี๋ยวมัน save อย่าให้มัน save ให้เขานะ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยบักเอามาตาย ตาย
เฮ้ยมันมาจากไหน
มันมีหน่วยช่วยเหลือจากในบ้าน มันมีหน่วยช่วยเหลือจากในบ้าน เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาฮึบ
หน่วยช่วยเหลือจากข้างในว่ะ